อันนี้ปลาไหลมอลเล่อ๋อ ไหน ไหนไหน
เนี่ย
เออ
ตัวเนี้ย นะ
เออ
เหมือนงูเลยอะ
เออ ไป ยังติดใจยังติดใจ
ดูคนอื่นเขาบ้าง
ย่า
ยังติดใจปลาไหลมอลเล่ใช่ไหม
นี่ไง เนี่ยดูนี่
อ๋อ อ๋อหางอยู่นี่ มันจะอยู่ในกระบอกเห็นปะ หัวอยู่นี่
ดู ตัวยาว
ว้ายเลื้อยมาแล้ว โอ้ออกมาแล้วพี่เอื้อเห็นพี่เอื้อมาดู โอ้ยสวย นี่
เหมือนพญานาค
นี่ปลาไหลมอลเล่
งูเลยเนาะ
โอ้สวยมาก
นี่
กัดไหมเนี่ย นี่นี่เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ
ไส้เดือน
เออ
ไส้เดือน
ไม่ใช่ ถ้าเดินมันว่ายน้ำเป็นเลย
เออ
นะมันคือปลาไหลหมดเลย
ใจเย็น
มุดกันไปแล้ว
นี่
นี่เอาไปทางนี้อีกโชว์อีกโชว์อีก <laughs> โชว์ให้พี่เอื้อดู
โชว์นะเนี่ย
เออโชว์ให้พี่เอื้อดู
เอื้อนนะเนี่ย
อือหือ
สวยนะเนี่ย
ปลาไหลมอลเล่
ไอ้นุ่นปลาหรือท่อ ปลาดาวเหรอ เหมือนปลา
เฮ้ยเหมือนปลาดาวเลยปลาดาว
ดาว เออ
นี่ขึ้นอีกแล้วเลื้อยเลื้อยมานี่
สวยอ่ะ
ไม่มีขี้ข้างล่าง
นี่พี่เอื้อสวยสวยสวย พี่เอื้อดูสิมาถ่ายรูปสิพี่เอื้อ
อันนี้สวยสุด
ไหนไหนพี่เอื้อมองงี้เนี่ยพี่เอื้อมองด้วยสิ มองย่านี่ ไม่ต้องไปมองคนอื่นแล้ว
ย่า
ฮะ
ย่าดู มันชื่อกบปลาไหลมาได้ชื่ออะไร
ก็นี่ไง เออตาลายตาข่าย
อะไรคะค่ะนี่ไง
เออปลาไหลมอลเล่ลายตาข่าย
ลายตาข่าย
อืม
เข้าในนี้ด้วยนะ
อืม
เออต้องลองดู
เออเหมือนมันโชว์เลยอะ
โอ้โหมันโชว์พี่เลย
นี่ เอาสวัสดีครับ
ย่าดูปลา
ปลาไหลมอลนี่ให้ถ่ายรูปด้วยเอ
ย่าดูปลา
อ เออปลาไหลมอลเล่ถ่ายรูปด้วย นี่ยิ้ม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 นี่
ปลาไหลยิ้ม
เออ เอายิ้มหน่อยนี่ อันนี้ <laughs> น่ารักเชียวเอาพี่เอื้อเห็นเปล่าดูปลาไหลนี่
เห็น
นี่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย นี่
ย่าดูดิ
เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ไปอีกแล้ว พี่เอื้อดูสิพี่เอื้อถ่ายรูปสิหันหน้ามาทางย่านี่ เอออ่ะ นี่นี่ คู่กับปลาไหลเลยใช่ป่ะ สวยสวยสวยลูก ตอนนี้หิวแล้ว หิวไอติมแล้ว
เดี๋ยวว่าจะไปเล่นสนามเด็กเล่นด้วยนะแล้วก็จะให้ ปลาหรือปลาคาร์ฟดูดนม
โอเค
นะ
ครับ